เอ้ย
เฮ้ย
เอาจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยนายไอ้ขนาดแค่
ยิงจริง
ตีมีเหี้ย
เนี่ยหลังมาเก็ตเล็ก
คนไล่ยิงหนู
จะยิงเพื่อน
ไปเยอะ
เอาแล้วใครลงมาวะน่ะ ใครอีกบ้างหนึ่งอยู่บ้านหนึ่ง ใครอยู่อีกบ้างหนึ่งอยู่ตำรวจไอ้แจ็คนี่หว่า กินกิน เอาไงนะ
อยู่หน้ารถอยู่หน้ารถอยู่หน้ารถเดี๋ยวเราต้องต้องบีบบีบไปด้านข้างก่อนลองเช็คเช็คดูก่อน
ให้มาเกเล็ก หน้ามาเกเล็กมีนะฮอนหลังป้ายตำรวจมาตัวหนึ่งฮอน
ห้าตัวห้าตัวหน้ามาเกเล็กห้าตัว
เข้าไปเติมแล้วฮอน
มาเกเล็กตายหนึ่ง
ตาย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 
ตายสองตายสอง
ตาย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 
เอาว่ะแก๊งอิ่มมา
ตาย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  เอานะ
เอาเรื่อง
พลาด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 เกือบตาย
ไม่หนึ่งนะ
ตายตายตัวการกินตาย
ตาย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 
ตายหมดตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมดตายหมดไอ้สัส สวยสวย
มาแล้ว
โอ้ยเฮียกินของมันเยอะระดับนี้
ของเยอะมาก
ฮอนเขามาอยู่ในมาร์เก็ตเล็ก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสี่แล้ว
สวยแจ็ค
ทางไหนเนี่ยกูเริ่มไหนเนี่ย
ไอฮอนไปมึงวิ่งล่านเลยวะสัตว์มึงใช้สไนนะ
เฮ้ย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 
นั่นไงกูว่าแล้ว
หน้าอูใจเย็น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 เฮ้ยมึงฟังกูก่อนแคมป์ได้มันก็เล็กไว้ก่อน
ฮอนฮอนกลับมาฮอน
ช่วยกระดูดของเคลียร์ของให้
ฮอนกลับมาพี่ล็อก
โดดกลับไม่ได้
หมดก่อน
พี่ล็อกให้พี่ล็อกให้พี่ล็อก ไม่ไกลยิงเยี่ยม
เรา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 อย่าให้ของใครไว้อย่าอย่าให้ของใครดูดดูดดูดไว้ก่อน
อ่าให้ตัวเองใช่ไหมให้ตัวเอง
เออให้ตัวเองใครยิงช่างมันดูดไปก่อน
พูดตรงๆกูเก็บของไม่ถูกแล้วเนี่ย
ไม่รู้เรื่องมั่วละ
เริ่มแล้วนะวะเตา
เยอะ เว้ยแล้วไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เลย
เริ่มบ้านไหน
ไม่มีดีเอ็กว่ะแจ็ค
พี่กินเอา
มามามาเนี่ยเนี่ย
อืมไอ้ไม้ล้วนๆกว่า
ชีวิตนี้กูถวายให้มึงกูให้หมดตัวเลย
ถวายให้มึงด้วยไอสัตว์นี่ก็เกินไปไอสัตว์
ดีเอ็กค่ะอ้าวโอ้ยอลิสค่ะเป่าอลิสชอบเลย เอตายค่ะไปเก็บข้างในก่อนค่ะของเต็มเลยโอ้โห
เอาช่วยกันดูดช่วยกันดูดช่วยกันดูด
ไอ้เมื่อกี้กูเก็บได้สิบเอ็ดอัน
ไม่ไม่เอาเก็บไปเถอะมีห้าอันเหลือเฟือแล้ว
ได้ได้ได้
โอ้โหไอ้ไม้
เฮ้ยมาแค่ได้มาแค่ได้มาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาแจ็ค
ดูดค่ะดูยับค่ะ
ฝั่งนู้นยิงมึงได้นะ
เข้าไปแอร์พอร์ตได้ทีบอสไม่เคยมีอ่ะ แม่งขายแม่งยิงทั่วเมืองอ่ะ
ถ้างั้นเราต้องแคมป์ในมาร์เก็ตเล็กว่ะ
มันมีจุดอ่ะ
ต้องเป็นงั้นว่ะ
เว้ยแม่งได้ วี เอส ได้
กูเปลี่ยนปืนแป๊บ
อะไร
โหหกสิบเปอร์เซ็นต์
ขายเบิร์ด
อันนี้แหละเฮียแม่งหกสิบเปอร์เซ็นต์เบาไอ้เฮีย กระบอกอื่นปะวะ
เอาไอ้ไอ้กูเปล่ากันไหนไปเต้น
เดี๋ยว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  เยอะเยอะเยอะ
ชวนตี้ดีวะชวนตี้ดีกว่า
กระบอกนี้แหละโอเค อ่าเดี๋ยวกูชวนให้กูชวนให้กูหาชื่อให้
ยี่สิบเอ็ดพี่
เออกูสิบสี่
ไอฮอนมาฝั่งพี่ดีกว่าให้คีมอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าไอคิน เออสลับกันกินไปฝั่งนู้นไหม มึงจะได้เหลี่ยมขวาได้ เออ
เราก็
เดี๋ยวไปไปมามา
โอ้โหของเยอะจังเลย
ไปไปมามาเราจะมาตีเขาไม่ใช่เหรอวะ
ก็น่า
ทำไมเราจะโดนเขาตีแล้วล่ะ
ตีเรา
ไม่เป็นงั้นนะ
แพ้ไปได้
ก็แห้งค่ะไม่พูดเยอะแห้งค่ะ
สี่นาที อ่ะ แล้วชาลีน่า ส่วนตัวส่วนตัวกูก็ชอบ
เน็ตกูดีเลยวะ
เอาแห้งค่ะวิ่ง
รัว
เออ
ผ่านเฉย
ก็แล้ว
อืมนิดเดียวฮอน
กูเล่นมุมนี้ให้กูเล่นมุมนี้ตรงนี้ให้
พอยไหนวะ
วิ่งผ่านแบบงงๆนะกูว่าเขาอะ
อืม
นึกว่าจะตาม
ของดีเหี้ย
ของแม่ง
สี่แม็กสิบอันนะ
โชคแบ่งกูบ้างงี้
ระวังนะระวัง มาดิเอามาเอาเอา
ไอ้เหี้ย ไม่ขาย
โอ้ยไอสัตว์ตกใจเฮีย
มัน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 ตะ
ปลายน้องหนึ่ง
นะมันอยู่ซ้ายใกล้ใช่ป่าวะอ๋อซ้ายใกล้อยู่ซ้ายใกล้เราตรงนี้
มันชื่ออะไรวะ
ซ้ายใกล้เราอยู่ซ้ายใกล้เราออกไปงัดปะหน้าไฟตัวหนึ่งปะหน้าไฟมีปะ
เฮ้ย ไม่สามารถอะไรวะ
มีมีล่าไฟมี
เดี๋ยวฮอนล็อกให้ก็ได้พี่
อย่าเลยกิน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 อย่าไปเลยเชื่อกูดิรอ
แม่งขึ้น
รอเชื่อกูดิรอดีกว่า
รออีกแล้วเหรอ
แล้ว
รอดีกว่ารอดีกว่า ไม่เล้าใจแต่ชัวร์
อยู่ยังคนเงาเงาแต่เอาแม็กมาดิ
ไม่มันเลย เอาดิ
นอส
มัชมัช มัชทันตาเห็น
เราแล้วก็ดูเลย
ทะเลาะกันเองแล้ว ทะเลาะกันเองแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยของกูมันเล็กมันก็ไม่เอาของนั่นเล็กไอ้เหี้ย
มึงดูเซอร์ มึงดูคนในเซิร์ฟติกิน
ไปโหลดเกมไม่ทันว่ะแล้วโหลด
เฮ้ยเหลือแค่เรากับมันนี่หว่า เหลือแค่เรากับมันนี่หว่า
มึงดู
เราถล่มแคนฟ้าเรียบร้อยแล้ว
อยู่กับคนเดียวได้
สี่ ห้าเออ
แม้ใครมองว่าเธอ
ถ้าผู้หญิง
ลูกใครก็ไม่เท่า
แต่ฉันกลับสุขใจ
ภาษา
เพื่อคิดถึงเธอได้คิดถึงเพียงแต่เธอแค่ แค่เพียงเท่านี้ใจ โดย เหงาตายก็ยอม
คนใน stream ใครรำคาญโชคมั้งครับบวกหนึ่งหน่อยครับผม
ฉันย อม สวัสดีครับวันนี้มาเป็นดีเจโชคนะครับ
ไร้สาระไอ้โชค
ก็มาจัดจัดขึ้นวิทยุกันที่มาร์เก็ตเล็กนะครับผม
เข้ามาเกเรมาเข้ามาเกเรมาเข้ามาเกเรมาเข้ามาเกเรฝั่งขวามา
เรามาจัดขึ้นวิทยุกันที่
เออแจ็คเล่นซ้ายขวาใกล้ๆเราเราเล่นซ้ายขวาใกล้ๆเลย
มาร์เก็ตเล็กนะครับผม ก็ไม่
สองคนฝั่งขวามาฝั่งกูมาสองคนฝั่งของกูมาหนึ่งคน
ไม่เป็นไรมากนะฮะ
ฝั่งกูอยู่หน้าฝั่งซ้ายเลยนั่งมุม มุมนั่งอ่ะมุมนั่ง
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทย วันนี้เรามาจัดรายการเป็นเก้าห้า มหานครนะครับ
มาละมาแล้วมาแล้ว
อยู่ที่
เฮ้ยมึงกดแท็บกูดิเฮ้ยทำไมเราไม่แท็บวะ
เฮ้ยตอนแรกคนยังน้อยอยู่เลยอ่ะ
สิบ ใช่ ตอนนี้เราได้สิบไปนะ ก็มาดิก็มา เอาไว้เอาไว้เอาไว้
โอ้
โอ้แจ็คทิ้งกูอย่างนี้
<laughs> กูวิ่งไปวิ่งมาไอ้สัตว์
ของไอ้ที่ ถ้าถ้าสมมติมันใส่มิดทิลี่ได้สักสองใบนะกูจะเก็บให้หมดเลยเนี่ย
เฮ้ยขวาขวาขวาใต้ขวาใต้
มาแล้ว
ตายดิ
เกือบลืมไปแล้ววันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากย้อนเวลาเลยนะที่มันเรา กลับมา
แล้วมันมีการตอบโต้
เกือบลืมไปแล้ว ขอเสียงหน่อยครับท่านผู้ชม ฮัลโหล
อย่าไปกวนตีเขาเยอะพอแล้วไอ้สัตว์
เอาเลยฮะอยู่ที่คลื่นวิทยุ
ร้องเพลง
ตายไปดิสัตว์
เออ
ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คค้าง
ตายตาย
ไอ้ยี่แกแข้งขาไอ้
สวยสวย
อุ้ย
เออแจ็คค้างเฉยเลย
สัตว์ ไอ้สัตว์เสียวเลยกูเนี่ย
เกือบตายเฮีย
เธอ
โอ้โหแจ็คดูของดูของรู้หลังไฟดิ
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม
แจ็คดูของรู้หลังไฟดิ
โอ้ยสัตว์
โคตรเยอะเย็ดแม่
โอ้
นี่มึง
คือของ
สองศพ
กัดตลาดนี่มึงกัด
เยอะมาก
ตลาดนะได้มาแค่เล็กใช่ไหมเนี่ยถามจริงก็
มาแล้วอ่ะ
เธอ นะครับผมก่อนเลยได้ไหม
พี่จอย
เอาจัดไปครับจัดไป
จัดไฟด้วยยันแม่
เอาร้องดิ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
เอาแล้ว
ไอ้กี
สาวเรื่องโตไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรจะเล่นเลยสัส
แม่มีกระท้ายร้องด้วยสัตว์
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปที่เรื่องเรื่องที่ที่
พี่โจเอ้ยพี่
นี้จะมาไหมนี่
พี่แจ็ค
ไม่มาจะไปแล้วนะเฮ้ย
อะไรนะฮอน
มาแล้วมาแล้วเต็มเลยไอ้เหี้ย
มาดูของ
ได้ยินคำว่ารักเด่นบอกมาไม่มันมันมาคงเอา
เอ้า
ยิงกันเองว่ะ
รอกันเอง
ทะเลาะกันเอง
ล้อกันเองตายเหี้ย
ทะเลาะเองไหมประเทศไทยคนเรา แบบนี้โอ้โห ท่าน บอกไว้บ้านเราต้องแบบ
ทำไมไอ้
เฮ้ย
ไอ้ไอ้สัตว์อย่าสตีฟสตีฟสตีฟหยุดหยุดหยุดเลยนะหยุดเลยนะหยุดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมทำไมคนไทยทำ
นะ ประสงค์ประสงค์ประสงค์ไปประสงค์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 
เฮ้ยเดี๋ยวช่องโดนแบนไอ้สัตว์หยุดพูด
ทำไมทำไมเราทำร้ายกันเองด้วยครับผมไม่เข้าใจเลย
พูดอย่าพูดประสงค์ ประประสงค์ประสงค์ประประสงค์โชคประสงค์
ทำไมต้องทำร้ายกันเองด้วยครับคนไทยด้วยกันแค่สีคนละแคนแค่นี้ทำไมต้องยิงกันด้วยครับ มันแคนไม่มีแค่นี้ทำไมต้องครับ
เออคนไทยเปล่าวะ
น้ำอ่ะ
เนี่ยเขามาเก็บของเลยนะมาของเยอะมาเก็บเลยยิงไม่ยิง
โอ้ยสัตว์เสียงเดินไม่ใช่น้อยๆเนี่ย
ดูตรงอะไรได้ไหม
โชคว่าเสียงมึงดีว่ะไอ้สัตว์แฟนคลับ
ไม่มีเอฟ ซีผมบ้างเหรอ
ไม่ได้
มาเต็มเลยเฮีย
ไม่มี เอฟ ซี ผมบ้างเหรอเนี่ยแต่ เอฟ ซี คุณลูเซีย
โหเฮีย เอฟ ซี มึง ใจเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอ้โหเดี๋ยวซิกเสร็จกูแน่ยิงนะ โดนกูแน่ กูห้าวด้วยกูบอก
ขนาดนั้นเลย
อยากได้ซิกอะขอซิกเล่นได้ปะเราขอได้ปะ
ก็มามาเอามาเอามาเอา
นายเอาเข้ามาหาเราเราเราถ้านายนายเล็กเท่าไหร่เดี๋ยวเราตีนาย
เฮ้ยกินโดนแล้ว
โอ้โดนละโดนละได้
ไม่โดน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 
โอ้ตายตายตายแม่
ได้ไหมนาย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 เล็กเดี๋ยวเราตีไปนายเป็นพวกเราดีกว่านาย
อ๋อตัวหน้านะ
ไหนไหนตีมาหน่อยดิ
ที่มีเทพสักการะ
เล็กเท่าไหร่เล็ก
อยากเล่นด้วยเลขสิบเก้าจัดมา
อ๋อ
มีตี้อยู่แล้วตี้ไง
ไปเติมพรีเมียมก่อน
มีตี้ห่าอะไรคนที่เท่าไหร่
ไปเติมพรีเมียมก่อน
รุ่นสี่ป่ะ
ไปเติมพรีเมียมก่อน
ไปเติมพรีเมียมก่อนอยากได้ ถ้าอยากเล่นต้องพรีเมียม
ไวนี่
มึงมึงคนที่อะไหร
ก่อนเดี๋ยวให้เข้าทีเอส
ต้องเติมพรีเมียมก่อนโอ้โห
ใช่
กู skill เต็มสี่ตัวไม่เต็ม
เอาเหรอไอ้สัตว์เอาเหรอเอาเหรอเอาเห
อยากเล่นด้วยอ่ะ
วันนี้มันไม่วันนี้สองนะตัวเอง
รอ
เออใช่ใช่เติมไปแล้วเติมไปแล้ว
อุ้ยสัตว์ตกใจ <laughs> น็อต
ต่อไปได้ไหม
เติมเติมไปเติมโอ้พี่ ลืมล็อกหลังปะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเน็ตกูเป็นงี้วะ
ไปไหม
ไม่เอาเล่นอย่างเงี้ยให้มันมา
หัวใจ ฉันอยู่ที่เฮ้ยทนายอยู่ไหนใน market เหรอ
มันก็เล็กค่ะหิวมากเลย รู้ดีว่ามันเกิดไปนานแล้ว
เออมา โหมึงนี่
ค็อกเทลแหละ
แต่ใจ
สาวก
ทั้งอัลบั้มแล้วมั้งเนี่ยไอสัตว์
คงคิด
เอฟ ซีเอฟ ซี เล่นด้วยเล่นด้วย
ถึง
ค็อกเทลสารพัดเลย
แต่
ตีหน่อยตีหน่อย
เอาดิในไฟในไฟเอาไอ้ฟอนไอ้ฟอน
โอ้โหหมวกหลุด
ใจหนึ่งใจหนึ่ง
ไม่ตาย
หมวกหลุดอีกแล้ว
แต่ใจยัง
ไอไอกีนไอกีนเหรอ
ไอพี่กูเหลือสี่สิบไอสัตว์
เฮ้ย
ใจยัง คิดถึงใจยังคงต้องการ นานเท่าไร
ข้ามข้าม
รำคาญ
แต่จะเหมือนว่ามันยังไกล
เกม
แต่เหมือนเวลาไม่
โอ้
เกมมิ่งเกียร์
เคยมัน
คนละท่อนคนละท่อนคนละท่อน
เอาหน่อยดิ
อ้าวใช่เหรอเราผิดอ่ะ
เฮ้ยคนออกแล้วคนออกแล้ว
ไอ้ไม่ใช่บอกว่าขอท่อนนึงร้องด้วยอยากร้องด้วย
เออเขาขอท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
เฮ้ยกินลงได้ไหมเฮ้ย
เอาดิอาต่อเลยต่อเลย
ขอร้องด้วยได้ป่ะ
ได้ได้ได้ไม่ว่ากัน มันกันเอง
บอกหน่อยรัก
เย้เก้มาเก้ ไอ้เหี้ยให้มึงไม่หล่อว่ะเฮ้ย
โคตรเข้ม
เป็นเพื่อนกูตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เพื่อนกูตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้ขอคบเลยนะเนี่ย
ไอ้กินกินกินจ๋าน้องกิน เฮ้ยเซิร์ฟนี้กินลงอ่ะมึงพวกไอ้กินไหมเนี่ย
โอ้มึงพูดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่รู้จักม
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เออัไม่ใช่
นมันใครก็ไม่รู้ไอ้นี่
น่ะ
ใครก็ไม่เออ ใครก็ไม่
ใครก็ไม่รู้เราไม่มันมันเกรียนมากไอ้เหี้ยเนี่ยเราไม่อยาก
เออ
รู้มันเกรียน
โอ้อะไรมึงพวกเดียว
ใช้มันใช้โปรแล้วมันก็ทำเป็น stream เลยไม่รู้จักมัน
เออเชื่อมันสุดแล้วมันใช้โปร
ไม่รู้ว่ามันคือ
เออกูว่าเหมือนกันเออ
เออ คนบ้าอะไรจะยิงคมขนาดนั้นบ้าไม่ได้
เออใครคนบ้าอะไรแม่งไอ้ที่บ้านแดงกูไปสิบเจ็ดตัวคนเหี้ยอะไร
โปร เออ บ้าบ้า
เอากินล่วง กินล่วง
กีนล่วงเฉย ไอ้เหี้ยยังอยู่ในนี้เลยสัตว์
ล่วงตรงไหนวะ
ล่วงตรงไหนเออถามดิ
มันล่วงตอนไหนวะ เราเราก็ไม่ค่อยชอบมันเลยไอ้กีนอ่ะกีนเราก็ไม่ชอบเลยเนาะนายชอบไหมนายชอบป่ะ เราไม่ค่อยชอบเลย
เงียบเงียบหน่อยแค่เงียบเงียบหน่อย
เราว่ามันใช้โปร
ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเหรอ
อืมเราว่ามันใช้โปร
พี่กินก็หล่อหล่อต่อย
เออกูว่า
อืม
น่ะเออแม่งใช้โปรกู
เราว่ามันโปร
ใช่โป
ว่างั้นแหละ
เงียบเงียบหน่อย
เยสแน่คนนี้เยสแน่นอน
เยสแน่นอน
ก้าว
เย็นแน่นอนเย็นแน่นอน
คนนี้เยสแน่นอน
ของหลังไฟหมดแล้วไอฮอน
เย็ดด้วยไหมด้วยไหม
เยสแน่นอนนะคนนี้เยสแน่นอน
โหไอ้กีนมึงอยู่ใน
ก้าวไปนี่โอน
market แล้วบอกไม่รู้จักกันเดี๋ยวกูตบให้เออ
เย้ตบ
ไม่รู้ด้วย
ตอนไหน
เอ้ยไม่ไม่ฟังกูฟังกู
แหม ก็อยากเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเข้าเอสไปคุยด้วยได้ปะล่ะ
ฟังกูฟังกูฟังกู กูเปลี่ยนปืนกลแล้วกันซ้ายขวาดีกว่า แต่มันอยู่ซ้ายใกล้
เยส
ได้ปะล่ะ
ขวาใกล้
สายเยอะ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 สาย
เล่นด้วยคนได้ปะล่ะ
เยสแน่นอนนะนี่เยสแน่นอน
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
ตาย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย เกือบตาย
หล่อวะ
โหของเยอะจัดอยากลงไปเก็บอ่ะตีกัน
น้องหล่อวะเมื่อกี้
ก็วิ่งเข้ามากินมึงตีมให้กินตีมันให้มันเข้ามาเก็บนี่
ตีกันแล้วช่วยกันเก็บ ไม่ใช่
เก็บของไม่หมด
สงสาร
เฮ้ยปาโจมากันนะปาโจอ่ะ
เออเออเออ กินกินตี้ไหนพี่กินโอ้โห
กิน
เอฟ ซี เอฟ ซี
วิกินสุดหล่อ
เออปาโจมัน
เมื่อกี้มึงยังด่ากูอยู่เลยมึงพูด
เอฟ ซี เลยพี่
พี่แจ็คมามุมนี้นี่พี่แจ็ค
โอ้นายเราเรา
ให้พี่อยู่มุมนี้เหรอ
ถึงนายนายต้องให้เราแพ้เลยนะ
จัดเวอาอาเอลลาอิอา
คน
เออเอ
โอ้โห
เฮ้ยถ้าจะ
ร้องร้อง
อ
ร้องอ่ะเนื้อให้ดีร้องผิดหรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยซีซ่ารู้จักแคนกลางครับไม่ใช่แคนใหญ่
ร้องอย่างเงี้ย
อ้าว
เอ้ยเอาโปรโมทแคนเฉย ซีซ่าแคนกลางไม่ใช่
โอ้แก
ซี
หมดแค้นเฉย
แคนใหญ่
ซ่า
เลย
เอ๊ะทางทาง
กินเล่นด้วยดิกิน
ไปทางซีซ่า ทางเขาหน่อยทางเขาหน่อยโน่
เออผมขอเล่นด้วย
โน่ทางเขาแค่ซีซ่าโน่ไอ้เหี้ยแค่ดังนะมึง
อยากได้ชิปไหมไปให้
ใช่เหรอ
เออทางเขาหน่อย
โอ้น่ะ ไอ้แคนดังเหรอนาย โอ้ เล่นเลยเนี่ยได้เล่นด้วยเนี่ย
โอ้อยากได้ เอาตี
ขนลุกเลยเนี่ยนาย
ตีตีมาหน่อยตีมาหน่อยสิบแปดสิบแปด
ไม่นาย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 แคนเหรอนาย โอ้ขนลุกเลย
เราลงเราลงกันมาแค่
ปวดขี้
มึงมีสิบคนกูมีสี่คน
มาแล้วกิน
ไอฮอน
พ่อมึงเฮ้ยจันเลยชาวซีเรียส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 เลยซีเรียสไปสิ
คนเองแต่เราอ่ะ
ไออาร์ม
ซีเรียสซีเรียสซีเรียสจังจังจัง
อาร์มคุงมาอาร์มคุง
โหบอกหน่อยโหหาว่าเดี๋ยวเจอ
น้องถือไอ้ไม้เนี่ย
บอกหน่อยเธอรักบอกว่าเป็นเช่นไร
เฮ้ยไอ ไอ ไอแจ๊แจ๊แจ๊กิงโง่ยิงโง่เหล็กข้างหน้าฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือดิโง่ใกล้ๆกูเนี่ยอีเอ็กอีเอ็ก
จะมัวแต่แคมป์ดิเอาสไนป์ที่อะไรอยู่
อีเอ็กเออ
ยิงพี่กินได้
เกือบลืมไปแล้ว
ตายไปดิตายไปดิตายไปดิ
สวย
เงียบโว้ย
<laughs> ลุงเลินก็มา อุ้ยจูด
เงียบโว้ย
พี่แจ็คมีบังเกอร์อีก
ไม่มีไม่มี
มันเอาขวาแล้วมันอ้อมแล้วมันอ้อมแล้วกูออกไปยิงไม่ได้ละ
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่โมง
โอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ก็ยังไอเลิฟอยู่
ไอ้ร้อง
ไม่ว่าจะกินจะนอนได้ยังไง
พี่ไม่มีโล่แล้วป่ะ
อยากเล่นด้วยจริงนะเนี่ย
โชคตีหน่อย
เมื่อ
อะไรไก่โอ้มึงกลับไปเล่นบ้านไป
ไอ้ตาหอนได้ยินปะ
กูช่วยไม่ได้นะกิน
ไก่ไก่ไก่
หอน
งัดอะงัดแน่บอกเลย
ตีหน่อย
ไม่ตีไม่ตี
ไก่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 
ฮะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษรอเล่นรอเล่นไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
สัตว์
เฮ้ยมันจะชันแล้ว
เฮ้ยมันโดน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 แคนอื่น
เอามาแก้แตกเอามาแก้
เย็ดนะมาเก็ตแตก
ตีอามตีอามตีอามคุงตีอามคุงกินตีอาม
หน่อยยี่ห้านี่
กินยี่ตีมันดิตีตีน้องดิ
ใครเป็นน้องมึง
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า
ใครเป็นน้องมัน
อามคุงน้องไอ้ฮอน
น้องพี่โชค
ทำไม
ไม่ต้องตีก็ได้
ตีก็ได้แล้วแต่เขาช่วยเรายิงไงเขาคนดี
คนดี
เขาคนดี
เขาเป็นเขาเขาเป็นคนไทยเขาไม่ยิงกับเราเว้ยเราคนไทย
เดี๋ยวกูหาโล่หาโล่เก็บมัน
ไม่มีกูงมแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยนี่นี่วูชิวูชิไอ้สัตว์
เจอเหรอ
เฮียละโอ้โห
หน้าไฟหน้าไฟมีตัวหน้าไฟมีตัวหน้าไฟมีตัว
เอาไปดิ
เอาไปดิครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
พี่กิน
ก็มา ของเต็มเลยนะไอ้เหี้ยเอามิทเทอรี่มาอีกใบหนึ่ง
เฮ้ยเอวีดีด้วย เฮ้ยเอวีดีกูเอวีดี
มา
เอวีดีกูโอ้ยเอวีดี
อะไรวะเนี่ย พากูเจ็บ
ต้องมีคนดูหลังอะหลังให้พี่กีน
ของเต็มเลย
เฮ้ยหน้าหน้ารถนี่มีหน้ารถหน้ารถพ่นน้ำอ่ะ
ดูดีกัน
โอ้โหเกือบตาย
โดดรอบ
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก
โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์
กินกลับมากินกินกลับมากิน
ไอ้จีนเจ็บจีนเจ็บ
เดี๋ยวโอ้ยไป
<laughs>
ไอ้อาแม่
ตายตายตายนะตายตาย
สวย
หน้าไฟแก๊ส้
มีผัวแล วก็
ข้างนี้มาแล้วข้างขวามาแล้วกิน
ก็ยังรักนก
โอ้ย ข้างมาร์เก็ตเลย
ขวามาขวามาเฮ้ยใครอะเพื่อนน้องไออาร์มขวามา
เฮ้ยได้ขวามาไอ้อาร์ม
ขวามากนะ
เฮ้ยอาร์ม
<laughs> ควิกตะโขบเฉย
ไปมาอามอามเข้ามาข้างในเล่นปืนก่อนเล่นปืนก่อนอามปืนปืนก่อนปืน
เอ้ยใครใครอยู่ไฟตี
โอ้ยโอ้ยมืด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 
ตีเปล่าคนอยู่ไฟ
เธอเออ
ไอเพียกูเหลือยี่สิบกว่า
ไก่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 
เดี๋ยวน้องเรียกตีนให้
โอ้โหมีคนด้วย มาว่ะ โรงพยาบาล
มึงดูกูกิน
พี่กดแท็บดูดิ
ไปเรียกมาจากไหนกันเยอะแยะ
อุ้ยสัตว์ เฮ้ยทำไมกูหน่วงๆวะแปลกๆวะ
เออหน่วงดีพี่กูเหลือยี่สิบกว่าแล้วเนี่ย
แจ็คสายใกล้มึงแจ็คแจ็คโลน่ามีโลน่ามีโอ้
เออปืนกูไปกลับไปกลับจะตาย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 
แห้งไหมแห้งไหมแห้งไหม
เฮ้ย กินกินเล่น
กีเนี่ยไม่กี่กูไอ้สัตว์
ได้เปล่าได้เปล่า
แม่งไม่ตายเว้ย
อย่างนี้ต้องทำ อย่างนี้ต้องทำนี่วะ
โอ้แบ็ควิวไบก็อยู่โห
เฮ้ยมีคนรู้จักว่ะ
แอปฟิวไว มึงเรียนปอไหนเนี่ยถามหน่อยแอปฟิวไวไหม อ้าวถามจริงเหรอมึงเรียนไหนเนี่ย ชื่อแบ็คฟิวไวอ่านฟิวไว
แห้งไป พูดผิดนิดหน่อยไม่ได้
มึงผิดเยอะเลยไม่นิด
เอาเอาเอาก็ได้
ไอ้เหี้ยใบกับใบไอ้เขียนคนละอย่างเลย
โอเคโอเคโอเคยอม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 
จากจากเกมแปดผิดป่ะ
เฮ้ยเมาส์ดับ
จาก จากไหมเกมแปด
แจ๊บขยับใส่เมาส์ก่อน
เก็บเก็บ
เฮ้ยเมาส์ดับไอ้สัส
ใครมีโล่บ้างครับเพื่อนขอหน่อย
น้อง
เมาส์ดับเนี่ยตอนเช้าเวลาแล้วแล้ว
เดี๋ยวดิ ไอ้เพื่อนยิงเล่นน้ำเพี้ยตกใจโชค มีอยู่ตรงเนี้ย มุมนี้เลย
มีดิพี่
อ้าวล่วงเลย ไปดูดสไนน้องดิดูดสไนน้อง
แจ็คไหน ทนายอยู่หน้าเนี่ย
เอสพี
หน้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยดูดไม่ได้
เฮ้ยถึงสไนนี่
แย่
คนเป็นไร
อ้า
ดูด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 
เข้าแล้วเว้ย
ไอ้ควายเอ้ยฮอน
เอาแล้วเอาแล้วเอา
ไอ้เอ้ยเกือบไปสัตว์ มันล็อกกูอยู่
เออกราบสวัสดีพ่อแม่ก็
พอกดอัดคลิปปุ๊บตายปั๊บ
พี่น้อง